อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลพบแมนยู ลิเวอร์พูลแอบไปเจิมก่อนเกมแดงเดือดกับการออกไปพ่ายอูนิโอนแซงซิลลัวในเกมยูโรปาลีกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม แต่นั่นไม่มีผลอะไรกับการที่พวกเขาการันตีเข้ารอบไปก่อนหน้านั้นแล้ว หลังในลีกล่าสุดเพิ่งบุกไปเฉือนชนะคริสตัลพาเลซมาได้หลังจากฝูงของตารางทิ้งห่างอันดับ 2 อาร์เซนอลแต้มเดียวเท่านั้น ฝั่งแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความผิดหวังอย่างแรง อย่างไม่ต้องสงสัยกับการไม่ได้ไปต่อในฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้ จากการเปิดบ้านพ่ายคาบ้านให้กับบาเยิร์นมิวนิก แถมก่อนหน้านี้ยังโดนบอร์นมัธบุกมายำคารัง 3-0 รั้งอยู่อันดับ 6 ในลีก มีแต้มห่างจากโซนท็อป 4 อยู่ 6 คะแนนด้วยกัน ลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมนี้ ณ สนามแอนฟิลด์เวลา 23:30 น.ความพร้อมก่อนเจอของลิเวอร์พูล ลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปจะไม่สามารถเรียกใช้งานสเตฟานไบเซติช เตียโก้คันทาร่า แอนดี้โรเบสัน เจลมาติป อเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ และเดียโก้โจต้าในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว เนื่องจากอยู่ระหว่างพักฟื้นรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ ส่วนทีมของเทนฮากจะไม่สามารถเรียกใช้งานอามัด ดิยาโล คาเซเมโร คริสเตียน เอริเซน ลิซันโด มาร์ติเนส เมสันเมาส์ วิกตอร์ เดเดเลฟ และเทเลมาเลเซียในเกมนี้ได้แน่นอนเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บ ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ อองโตนี่มาซิยาว ลูคชอ และมาคาร์แรชฟอร์ด ยังต้องลุ้นว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ได้หรือไม่ ขณะที่ซานโชที่มีปัญหาส่วนตัวก็ยังคงไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้อีกเช่นเคย ไฮไลท์ประจำสัปดาห์แน่นอนย่อมเป็นศึกแดงเดือดที่แฟนๆลูกหนังต่างรอคอยกันมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล ลิเวอร์พูลมีผลงานยอดเยี่ยมพังงาดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพร้อมผลงานในฤดูกาลนี้ที่ดุดันเข้าฟอร์ม ขณะที่แมนยูแม้จะเก็บแต้มได้เรื่อยๆ แต่ผลงานในสนามยังถูกตั้งคำถาม ถึงแนวทางการเล่นที่ยังขัดหูขัดตาแฟนบอลอยู่พอสมควร รูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นหงแดงที่ครองเกมบุกเข้าใส่ ส่วนปีศาจแดงจะเน้นไล่บีบสูง และอาศัยความผิดพลาดในการสวนกลับ เหมือนเกมที่พบกับเชลซี แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ทีมของเทนฮากมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทำให้มีทางเลือกในการจัดทีมลงสนามไม่มากนัก แถมเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าถิ่นพักตัวหลักเอาไว้เต็มๆ เพื่อรอต้อนรับคู่รักคู่แค้นในเกมนี้โดยเฉพาะ ชัดเจนว่าหากดูจากหลายๆปัจจัยเจ้าบ้านเหนือกว่าแน่นอน ทั้งขุมกำลัง ความมั่นใจ ผลงาน ฟอร์มการเล่น ขณะที่ปีที่แล้วที่เห็นแอนฟิลด์จบลงด้วยสกอร์ประวัติศาสตร์ 7-0 เชื่อว่าเกมนี้คงไม่ต่างกันมาก แต่น่าจะไม่ยับเยินเท่ากับซีซั่นก่อน ขึ้นอยู่กับว่าเทนฮากจะมีไม้เด็ดอะไรมาแก้หมากของเกอร์คล็อปหรือไม่ เพราะถ้าไม่มีแฟนๆแมนยูอาจต้องเตรียมใจเอาไว้เลยก็เป็นได้ ผลที่คาดลิเวอร์พูลจะชนะแมนยูไนเต็ด 3-0 ซื้อที่ข่าวแมนยูพร้อมทุ่ม 75 ล้านกระชากกองหลังเอเวอร์ตันอุดแนวรับ ทีมทอล์กสื่อกีฬาชื่อดังออกประโคมข่าวว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอ 75 ล้านปอนด์คว้าเจอราร์ด เบรนเวท เซนเตอร์อนาคตไกลของเอเวอร์ตันไปร่วมทีม เอริกเทนฮากต้องเจอปัญหาในแนวรับอย่างหนักหลังลิซานโดร มาร์ติเนสต้องพักยาว ขณะที่ราฟาเอล วารานและแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ เทนฮากมองว่าแบรดเวดจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมของปีศาจแดงเนื่องจากอายุเพียง 21 ปี และมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาพอสมควร นอกจากนี้ยังขยับไปเล่นเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายได้อีกด้วย แบรดเวดเป็นเด็กลูกหม้อของเอเวอร์ตันถูกปล่อยไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับ PSV ไอนด์โฮเฟนเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ก่อนกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในปีนี้ และลงสนามให้กับเอเวอร์ตันไปแล้ว 16 นัดรวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามนอกจากแมนยูแล้ว ท็อตแนมฮอตสเปอร์ให้ความสนใจแบรดเวดเช่นเดียวกัน ดิมิทาเบอร์บาตอฟระบุการที่แมนยูเป็นทีมบ๊วยในกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้า พร้อมบอกว่าต่อให้เล่นได้ดีมันก็ไร้ค่า ถ้าสุดท้ายไม่ได้ผลการแข่งขันที่เหมาะสม อดีตกองหน้าคนดังของปีศาจแดงกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอายสำหรับปีศาจแดง ที่จบรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม ตอนที่มีการจับสลากว่าแมนยูได้อยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับไบเยิร์นมิวนิก โคเปนเฮเกน กาลาตาสลาย หลายคนมองว่าแมนยูมีโอกาสที่จะได้เป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม เพื่อผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีม แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาทำผลงานได้แย่จนเป็นบ๊วยของกลุ่ม มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับทุกคน เมื่อทีมต้องจบรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกโดยที่มีอันดับต่ำกว่าโคเปนเฮเกนและกาลาตาสลาย หากอ้างอิงจากผลการแข่งขันก็ต้องบอกว่านี่ผลงานมันไม่ดีพอ การที่แมนยูไม่ได้เล่นเกมยุโรปถือเป็นเรื่องที่แย่มากๆ เพราะว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดคู่ควรกับค่ำคืนแห่งเกมยุโรป พวกเขาเล่นไม่ดีในแชมเปี้ยนส์ลีกและสมควรตกรอบ บางคนรู้สึกโกรธเพราะคุณไม่สมควรเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมตั้งใจดูหมิ่นโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายหรอกนะ ต่อให้คุณจะเล่นได้ดีแล้วและแพ้ก็ถือว่านั่นไม่ดีพอ เพราะในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกคุณต้องมีแต้มเพื่อจะเข้ารอบ ผลการแข่งขันคือสิ่งสำคัญที่สุด แน่นอนว่าเมื่อไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดี คุณก็ต้องจบด้วยการเป็นบ๊วย จึงอยู่ที่ว่ามันมีเกมที่พวกเขาดูโอเคอยู่บ้าง เล่นได้ดีอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณไม่รู้วิธีที่จะเล่นให้ดีได้ตลอดทั้งเกมแล้วนั้น คุณก็จะเจอกับผลการแข่งขันที่เลวร้าย พวกเขาไม่มีความคงเส้นคงวาและสมาธิในการเล่นเลย นั่นทำให้พวกเขาจบลงด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม และพวกเขาก็คงต้องรู้สึกอับอายแบบสุดๆ ซัตตัน เมอร์สัน ฟันธงพรีเมียร์ลีกคู่เอกลิเวอร์พูลพบแมนยู แดงเดือดจะจบลงอย่างไร เมื่อคริส ซัตตันและพอลเมอร์สันฟันธงพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 ดูกันเลยแมนยูไหวไหมกับการไปเยือนลิเวอร์พูลรวมถึงทีมหัวตารางอย่างอาร์เซนอล แอสตันวิลล่าและแมนซิตี้จะเก็บชัยชนะได้หรือไม่ คริส ซัตตันนักวิเคราะห์เกม BBC สื่ออังกฤษแสดงทัศนะเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงจะเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มแมนยูไนเต็ดขาดลอย 4-0 ขณะที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมชนะไบรตัน 3-1 ส่วนแอสตันวิลล่าออกไปเฉือนเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ส่วนแมนซิตี้เปิดบ้านทุบคริสตัลพาเลซ 2-0 โดยทัศนะของซัตตัน ฟอเรสต์จะแพ้สเปอร์ 1-3 บอร์นมัธจะชนะลูตัน 2-0 เชลซีจะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 แมนซิตี้จะชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 นิวคาสเซิลจะชนะฟูแล่ม 3-1 เบิร์นสลีย์จะแพ้เอเวอร์ตัน 1-2 อาร์เซนอลจะชนะไบรตัน 3-1 เบรนท์ฟอร์ดจะแพ้แอสตันวิลล่า 1-0 เวสต์แฮมจะเสมอวูฟ 1-1 ลิเวอร์พูลจะชนะแมนยูไนเต็ด 4-0 ขณะที่พอลเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลที่ปัจจุบันผันตัวเป็นกูรูลูกหนังให้กับสปอร์ตกีด้ามองตรงกันว่า ลิเวอร์พูลจะชนะแมนยูแบบสบายเท้า 3-0 โดยทัศนะของเมอร์สันบอกว่าฟอเรสต์จะแพ้สเปอร์ 1-2 บอร์นมัธจะชนะลูตัน 2-0 เชลซีจะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 แมนซิตี้จะชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 นิวคาสเซิลชนะฟูแล่ม 3-1 และเบิร์นสลีย์แพ้เอเวอร์ตัน 1-2 อาร์เซนอลชนะไบรตัน 3-1 เบรนท์ฟอร์ดแพ้แอสตันวิลล่า 1-2 เวสต์แฮมเสมอวูฟแฮมตัน 1-1 และลิเวอร์พูลจะชนะปีศาจแดง 3-0 เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงมั่นใจยังสามารถรักษาตำแหน่งได้อย่างมั่นคงต่อให้ผลการแข่งขัน ที่จะพบกับหงส์แดงจะออกมาแบบไหนก็ตาม เหตุเพราะสโมสรรอการตัดสินใจเรื่องสำคัญหลังประกาศถือครองหุ้น ของเซอร์เจมส์ แรดคลิฟ รายงานจากซันสปอร์ตบอกว่าตำแหน่งของเทนฮากดูเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากพาทีมแพ้ 12 จาก 24 เกมรวมทุกรายการล่าสุดแพ้คาบ้านต่อบาเยิร์นมิวนิกตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีก หลายคนฟันธงเรื่องฟางเส้นสุดท้ายของเทนฮากการออกเยือนแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์หากแพ้แบบไม่มีสภาพ เทนฮากคงถูกเด้ง อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดกลับมองว่าไม่ใช่ผลอยู่ที่เมอร์ซี่ไซด์จะเป็นแบบไหนซึ่งกุนซือชาวดัตช์จะยังได้คุมแมนยูต่อไปเนื่องจากสโมสรอยู่ในภาวะสุญญากาศ ผู้มีอำนาจฟันธงในเรื่องดังกล่าว นั่นเพราะจะรอให้มีการประกาศผู้เข้าถือหุ้นรายย่อย ของเซอร์จิม แรดคลิฟเสร็จสมบูรณ์ซึ่งเมื่อนั้นค่อยมีอำนาจเต็มในการบริหารองค์กรสามารถชี้อยู่ชี้ไปอนาคตของเทนฮากได้ สำหรับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของ Ineos Sport ของแรดคลิฟจะเข้าขับเคลื่อนการบริหารของทีมเก่าซึ่งจะทำได้ก่อนเทศกาลคริสต์มาส จากนั้นค่อยหารือประเมินผลงานเทนฮากกลางเดือนมกราหลังเกมพบกับสเปอร์